มาร่วมงานในวันนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมคงให้แนะนำตัวสั้นๆ ว่าเออชื่ออะไรเอ่ยชื่อเล่นชื่ออะไรเพื่อจะได้เรียกกันแบบสนุกสนานเฮฮานะครับ เพราะในวันนี้เนี่ยเรามากันแบบ ไม่มีอะไรแล้วเรามาสนุกกันอย่างเดียว นะฮะเรามาสนุกอย่างเดียว แต่ที่แน่ๆเนี่ยเรือลำเนี้ย รอนานมากเลยอ่ะกว่าแพจะได้ออก เพราะฉะนั้นต้องให้คนมาช้าที่สุด บอกก่อนว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรทำไมถึงมาช้ารถติดหรืออย่างไรไม่ทราบครับครับครับ
นะคะเราก็ช่วยกันผลักดันนะคะ วันที่ยี่สิบสามที่จะถึงเนี้ยเราก็จะได้ประธานสภา อุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดลำปางท่านใหม่แล้วนะคะ ก็เร็วๆนี้ค่ะเราก็วันที่ยี่สิบสามนะคะการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปางของเราก็จะช่วยกันผลักดันนะคะหลายๆสมาคมก็ต้องมาช่วยกันนะคะ วันนี้ที่มาช้าก็เพราะว่าหลงค่ะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ นึกว่าเตรียมอย่างดีโอ้โหลงแพใหญ่เราไปเห็นสถานที่ตรงนั้นแล้วสวยมากแล้วก็บอกคณะเราว่าไปรอตรงนั้นเลยค่ะ ก็ผิดหวังเลยค่ะ พี่พี่เนาะพี่เขาบอกว่าจะกลับแล้วเนี่ยก็เลยว่าโอ้โหอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ ก็มาวันนี้ก็คือลงลงแพตรงนี้เลยนะคะ
มันมีที่ลงอยู่อ่ะ
เราหวังว่า
ผมไม่ไม่เคยมาเหมือนกันพี่
ชมรมหลาล้านี่นะคะ โดยเฉพาะท่านนะคะเเป็นหัวหน้าหัวหน้าใหญ่นะคะในการประชาสัมพันธ์ตลอดเวลานะคะว่า ก็เริ่มสนุกสนานนะแต่มันมันน้อยไปหน่อยนะคะท่านก็บอกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายก็ได้มาลงแพจริงๆขอบคุณค่ะ
นี่นี่นี่คือนี่คืองานที่เราจะประทับใจไปอีกไม่รู้ลืมนะครับ ครั้งแรกที่เรามาเราเจอหลงแล้วเราจำได้ครับ เพราะฉะนั้นต้องจำไว้เลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผม นายสันติแสงทองครับ ทำธุรกิจก็เป็น รถทัวร์ครับ บริษัทนิววิริยะยานยนต์ทัวร์นะครับ ก็ยินดีที่ได้ พบปะสังสรรค์นะครับทางคณะนะครับ
รถทัวร์จะพูดน้อย
ก็เป็นกรรมการของ ของสมาพันธ์ธุรกิจท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดลำปางด้วยครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เพราะวันนี้เรา
พวกแพที่จะให้มาขึ้นตรงจุดที่เราเห็นเนี่ย ก็ต้องขอประชาสัมพันธ์ด้วยว่าถ้าเกิดในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครจะมาท่องเที่ยวหรืออะไรก็ต้องมาขึ้นตรงจุดจุดบริเวณนี้กับที่ท่าสำเภา ของการท่องเที่ยว ต้องแจ้งให้ทราบด้วยฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือในส่วนของโครงการเนี่ย ในช่วงโควิดเนี่ยเราก็ควบคุมลำบาก เพราะว่าในด้านสาธารณสุขมันต้องเป็นไปตามข้อกำหนดเงื่อนไขของทางราชการผมก็ให้เข้าฮะแต่จริงๆแล้วก็พวกเราผมยินดีให้เข้าแล้วก็มามา ไปมาหาสู่กันนะแต่กลายเป็นว่า ทุกคนก็ไปไม่กล้าเข้ากันอะไรกันแต่จริงๆผมยินดีให้เข้า ยกเว้นที่ว่าเข้ามามั่วสุมอะไรเนี่ยผมก็จะจะป้องกันไว้นะครับขอโทษด้วยที่เข้าผิดผมจำได้นี่นะไม่เคยมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมพร้อมเอาเรือรับถ้าเกิดผิดพลาดคราวหน้า
ข้างหน้าจะไม่ผิดพลาด
ครับขอบคุณครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับต้อนรับทุกท่าน ผมขอแจ้งอีกนิดหนึ่งคือทางที่มีวันนี้ผมต้องขอเรียนให้ทราบว่าที่ผมมาเนี่ยอย่างที่ท่านรองได้แจ้งผมได้
ที่ถูกพาดพิงก็ได้ชี้แจงไว้แล้วนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่ทีนี้เมื่อกี้ผมนั่งรถตู้มานะพี่ ถนนผมไม่แน่ใจว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของใคร เขตพื้นที่ของพี่หรือหรือของป่าไม้เหรอผมนึกว่าผมนึกว่าเป็นของทางหลวงชนบท ถ้าถ้าอยู่ในทางหลวงชนบทผมฟ้องเลยนะครับขอเชิญครับ
ครับผมเรียนท่านรองนะครับ แล้วก็สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับ ผมยุทธศักดิ์ต่อโชตินะครับ เป็นผู้จัดการแขวงทางหลวงชนบทลำปางครับ เรียก เรียกชื่อเล่นหมูครับ พชรวัฒน์นะครับ ถ้าสะพานที่ข้ามมา ตรงตรงหน้าประตูนี่ก็สะพานของผมเองนะครับครับ ถ้าพี่สมัครมีอะไรให้รับใช้ยินดีนะครับ ครับขอบคุณครับ
พี่สุศักดิ์ผมชงให้แล้วนะพี่ไปตามต่อเองนะ ผมมีหน้าที่ชงครับครับ อันนี้อันนี้ห่างหายไปนานครับรายงานตัวเลยครับ
ก็สวัสดีนะครับเรียนท่านรองนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านผมมานะพงพินมาศหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ลำปางนะครับก็ยินดีนะครับที่ ได้มาร่วมงานในวันนี้และปกติก็มาร่วมอยู่นะครับแล้วแต่ก็ห่างหายไปในช่วงโควิดนะครับก็รู้สึกยินดีที่ได้มาทำงานที่ลำปางนะครับตรวจบัญชีนะครับบัญชีก็เป็นอะไรที่มันปวดหัวนะครับแต่ว่าคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับถ้าเราได้ทำบัญชีนะครับสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ลำปางอยู่ที่ห้างฉัตรนะครับยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับครับ
ขอบคุณครับส่วนนั้นก็เป็นส่วนภาค
ก็ได้มีโอกาส ได้มาจอยนะฮะหลั่นล้าปาร์ตี้นะครับ โดยการแนะนำของพี่หมอเอนะฮะ อะไรที่ทาง ซี พี เอฟ นะฮะ อยากให้ ซี พี เอฟ สนับสนุนนะฮะมีกิจกรรมดีๆทางเราก็ยินดีรับใช้ชาวลำปางนะฮะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ท่านประธานธนินเขา กำกับแล้วก็ให้นโยบายสามประโยชน์นะฮะยังไงพื้นที่ลำปางก็ต้องได้รับ การดูแลเนื่องจากบริษัทได้ทำธุรกิจตรงนี้อยู่นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับก็เหมือนที่เป็นแนวความคิดแนวการบริหารในเรื่องของนอกเหนือจากการทำงานในภาคราชการแล้วนะครับในส่วนของพยายามห่างหายจากราชการเหมือนที่รองอภิชัยบอกว่าเราต้องการที่รวมกันไม่ว่าจะเป็นภาคราชการหรือเอกชนหรือแม้กระทั่งประชาชน